สวัสดีจ้าพี่น้องอ่ะ มื้อนี้สิพามาหาไต่เห็ดระโงกค่ะเนาะ หาว่าเห็ดระโงกออกก็พากันมาหาเนาะค่ะเนาะ มาไต่เบิ่งสิมีบ่นะคะ ตีสี่กว่าแล้วนะคะเนาะพากันออกมานะคะ ไปค่ะพี่น้องไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่มื้อนี้ ไปจ้ะ พี่น้องพออยู่แล้ว หมูแหลกแหกมาทั้งเฮาเลยค่ะพี่น้อง ลืมหมดมือจับกล่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หยิบมาแล้วว่างไว้หน้ารถนะคะเนาะ ว่ามันเอาใส่กระเป๋าแล้วบ่เห็นพี่น้อง อันเวลาสิใส่ก็บ่เห็นนะคะ เดี๋ยวมือจับเอาอีกแล้ว อาจจะสั้นๆได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบ่มีมือจับ อันกล่องนะคะ ใหม่ใหม่เซลฟี่พอเห็น โงกเหลืองนะคะพี่น้องกำลังถอดหมวก เดี๋ยวจะตัดขามันนะคะเนาะ งามๆอยู่ค่ะ ไปลุ้นต่อกันพี่น้องหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง เห็ดระโงกมันหลีอยู่นี่ ดอกงามๆเลยจ้ะ กำลังเปิดผ้าอ้อมเนาะค่ะเนาะ พี่น้องหอมมูมันละ เห็ดระโงกเนาะค่ะเนาะ อีกดอกนึงไม่ใช่พี่ เก็บอันนี้ก่อน สามดอกค่ะ จุ่มๆเห็ดระโงกเหลืองนะคะก็จะประดอกใหญ่เป็นไหนนะคะเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวสี่ดอกมาแล้ว กำลังเกิดใหม่นะคะเนาะ พี่น้องพอเห็ดระโงกอีกแล้ว สองดอกค่ะเนาะ งามเลย กำลังเปิดหมวกออกนะคะเนาะ นี่จ้ะ งามๆเลยนะคะ เอา กำลังเปิดผ้าอ้อมนะคะ พออีกแล้วพี่น้อง กำลังงามเลย โอ้นี่ดอกนึงนอน สองดอกงามๆพี่น้อง ที่แจ้งแล้วเหรอคะพี่น้อง เฮ็ดก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ เอามาเก็บอีกดอกนึงพี่น้อง สวยๆเลย นี่พี่น้อง อย่างงามเลย จ้าพี่น้องพอเห็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง สามจูม งามๆเลยจ้า นี่ พออีกจุ่มหนึ่งนะคะพี่น้อง เป็นจุ่มระโงกเหลืองพี่น้อง ดอก กำลังหนาหักหนาหักเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เห็ดระโงกอีกเนาะเนาะ สองดอก นี่อีกดอกนึงพี่น้อง นี่สองดอกเนาะค่ะเนาะ โลดตาเพิ่น สวยๆเลยจ้า